เอาแล้วครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Custom Maid ทรี ดี นะครับ <laughs> ช่วงนี้แม่งเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบหาแต่เกมแนวนี้มาเล่นนะครับผมพอดีว่าอยากให้รู้แหละครับผม channel ติดแดงใช่ไหมแบบก็เลยต้องลบไอ้พวกโปรเจกต์ที่เล่นยาวๆทิ้งหมดนะครับผมช่วงนี้เลยไม่มีโปรเจกต์ยาวๆเล่นนะครับก็เลยมาหาอะไรแนวนี้เล่นแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Custom Maid ทรี ดี เนี่ยนะครับผมก็คือพี่กิฟเขาแนะนำมานะครับวันนั้นพอดีนั่งคุยกันในคอพี่กิฟบอกว่าเอ้ยลองดูเกมนี้ผมก็กดเข้าไปดูอุ้ยมันน่าเล่นดีนะเว้ยแบบว่าจะให้เราแต่งตัวน้อง maid อะไรประมาณนี้นะครับผมน่าสนใจดีนะครับ แม่งมันเกมญี่ปุ่นเว้ยคืออ่านไม่ออกทำไงได้เนื้อเรื่องไม่ไม่ต้องถามถึงเนื้อเรื่องไอ้เนี่ยกูข้ามแม่งให้เราตั้งชื่อเราใช่ป่ะโอเคชื่อนี้แหละอ่านว่าอะไรยังไม่รู้เลย โอเคครับจุดจุดสวัสดีครับผมเป็นพ่อหนุ่มเงาขาวนะครับบทบาทก็ไม่มีแปลก็ไม่ได้เอาเป็นว่าข้ามไปรัวๆเดี๋ยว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 ทำไมเขาเปิดฉากแบบนี้ล่ะลูกอันนี้รู้สึกจะเป็นการอ่าให้เรา custom maid นะครับก็คือเราแต่งตัวน้อง maid นั่นเองแต่เดี๋ยวกูมันจับใส่เสื้อผ้าไงวะ costume เออเอาเสื้อผ้าก่อนเออแล้วก็ อันนี้เป็นอ๋อเป็น tail ครับผม twintail ฮ่าเอ้ยใส่เสื้อเออใส่แต่เสื้อในก็ได้ twintail ครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นโอ้โหอันนี้ก็เป็น twintail ยาว ฮ่าเอ้ยกูเซ็นเซอร์ยาวๆมึงเลยละกันไม่ต้องดูครับหุ่นเหิน อันนี้เป็นผมแกะเนาะอันนี้เป็นอ่านี่ก็เป็น twintail ครับอันนี้ดีกว่าน่ารักดี เงาเสื้อคืนมา ปกติแล้วพวก maid นี่เขาต้องใส่แบบชุดสีดำอะไรอย่างงี้ป่ะนี่เอาใส่เป็นสีดำแล้วกันครับแล้วก็ อ่าเสื้ออ่ามีเสื้อให้เลือกเยอะเลยอันเนี้ยอุ้ยนี่สวย เฮ้ยอันโอ้โหเสื้อในกูไม่เลือกดิอันนี้สวยอยู่แล้วก็ อันนี้เป็นยังไงวะ มันเหมือนกันทุกอันครับแม่งเปลี่ยนแค่โบเฉยแบบเปลี่ยนสีโบอะไรเงี้ยนี่อะไรโอ้โห เกินเกินเกินไปเกินเอาเอาอันนี้แล้วกันอันนี้ชอบชอบอันนี้สวยโอเคครับแล้วก็ ต่อไปก็อันนี้แขนยาวไม่เอาเออบาร์เบอร์นี่เปลี่ยนให้มันเป็นสีดำนี่เราชอบสีดำ อ่าอย่างนี้ค่อยน่าเออน่าดูหน่อยใช่ป่ะถุงน่องเหรอถุงน่องก็เป็นสีดำปะแล้วก็ให้มันคู่กับเสื้อครับเออชุดดำถุงน่องดำเอ้ยนี่มันอ๋อนี่ไงครับรองเท้าเจอละ ผมคงต้องเซ็นเซอร์ยาวๆเลยครับแม่งนึกจะถอดก็ถอดนึกจะมีเสื้อก็มีรองเท้าเป็นสีขาว เฮ้ย สีดำสีขาวก็สวยนะ เอาสีดำก็ได้ สีผมแม่งอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ ไม่อยากจะอ้ายไม่อยากจะเลื่อนเยอะด้วยเดี๋ยวแม่งจะกลายเป็นใส่เสื้อในอย่างนี้เลยครับเอาเป็นว่าอ้ายมึงนมมาแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นแบบที่เขาทำเอาไว้แล้วใช่ปะนี่ไม่เอาไม่เอา นี่มีอะไรมีวิว อ๋อมีท่าโพสโชว์ด้วยจัดหน่อยเร็ว อ๋อน่ารักดีว่ะได้แล้วเนี่ยได้แล้วไหนแล้วไอ้ท่าเอ้ยเฮ้ยแกเรามี maid เป็นของตัวเองแล้วอันนี้ท่าอะไรวะย่อแปลงร่างคุณคุณท่านี้อ๋อนายท่านเจ้าขายิงแม่มเลยเอาท่าธรรมดาอ่าเฮ้ยน่ารักว่ะย่อสองนิ้วสู้ตายค่ะอันนี้เหมือนจะเป็นออกแนวโกรธๆปะเสียง
ご主人様のメイドになれて
เอาใน ในท่านเจ้าขาอะไรไม่รู้กูแปลไม่ได้เลยเออที่จี้จะมาจุปุงจะปีไงนี่เสียงโกรธ
すごく嬉しいよ。もうエッチなことを考えてるでしょう。
โกรธนี่อันนี้คือมึง นี่คือโกรธแล้วเหรอ มึงโกรธน่ารักจังวะอันนี้ร้องไห้
どういうお仕事をするかわからないから、
เศร้าจุงกระเบยค่ะนายท่านขาแกล้งหนู
ちょっと怖い。これからのことを考えると
อันนี้ปกติใช่ปะอ่ะ
すごくドキドキするの。
โอเคโปรไฟล์คือกูจะแก้กันเลยนะโปรไฟล์แม่งอ่านไม่ออกสักตัวสูงร้อยหกสิบสองเซนน้ำหนักสี่สิบเก้าวิออกแนว ไม่อ้วนหรอก แล้วก็ขนาดหน้าอกครับดีครับแปดสิบแปดเซนติเมตรอันนี้รอบเอวสี่สิบแปดรอบรอบเอวรอบอกอะไรก็ไม่รู้โอเคงั้นโอเคเลยแล้วกันตามนี้กดอันไหนวะอันนี้ปะ อ๋อ confirm ครับเอสเคมีอิงให้กูด้วยดีใจที่สุดในโลกโอ้โห อยากได้ล่ามแปลภาษาดูอ่านไม่ออกว่าคำโอ้ยโดนขยับหัวย่อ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  เอาเลยครับ day one ก็มาเฮ้ย โอ้โห
来てくれたんだね。
น่ารักสวัสดีค่ะ
私のこと
อัตจิปตปตตปะอะไรครับจะกินชาหรือกาแฟหรือจะกินไอติมเอากินไอติมพี่ไหมพี่มีไอติมอุ่น
気にしてくれたの？そっか、いいよ。
อีโยเอาเถอะ
ううん。
มือมือมือโวอีโยเหมือนนั่งดูเมะ
ご主人様。
โคจิจิซามะอ้าวคำอะไรวะเฮ้ยเอาแล้วมีคำถามให้เราตอบคืออะไรเลยเนี่ยชิบหายเวียตอบยังไง ปกติเราถ้าเราจะตอบเรื่องดีๆคงต้องเลือกข้อแรกใช่ไหมอ่ะข้อแรกครับอ่ะคำถามเดิมขึ้นมาคืออะไร งั้นเมื่อกี้เราตอบอันนี้แล้วเราตอบอันล่างดูมั้งครับโอ้โห ข้อเดียวกูยังคิดแล้วคิดอีกมึงให้กูสี่ข้อเราจะเริ่มจากข้อแรกแล้วกัน อะไรวะ enchant to you Scarlet Leaf Rhythm to mix can you know to close selfish destiny เอาอันแรกก็ได้คืออะไร เฮ้ยโอ้โห โอ้ โห น่ารักว่ะเฮ้ยเต้นเต้น service นายท่านเจ้าขาเราคืออะไรวิมันน่ารักจัง เย็ดแค่เอ้ยมันไม่ใช่เกมสิบแปดบวกอะไรงี้มันคือเกมน่ารักเว้ยท่านผู้ชมครับเห็นไหมโอ้โหความน่ารักของน้องเมดเรานี่เต็มที่ที่สุดในโลกไอ้ห่า channel กูเพิ่งโดนแดงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงมึงก็มีเพลงมาให้เราด้วยโอ้น่ารักทุกมุมเลยน้องโอ้โหน้องเมดกู ดีๆไงอ้าวโอ้โหใต้กระโปรงก็มาโอ้ยดีนะจับใส่กางเกงในไม่งั้นนี่ฮาแตกแน่นอน โอ้ยบิดบิดอ่าฮะฮะอู้ยหุกมาแล้วเย่เย่สะบัดขาเอ้ยเอ้ยหน้าหน้าขับไปทำปกมากเลยแต่ละฉาก อุ้ยน่ารักน่ารักเฮ้ยทำดีเกมนี้น่ารักครับทำดีทำดีชอบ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  ถ้าเราสามารถดูแลได้เหมือนฮาโกบ็อกนี่คงจะสนุกมากแต่เด้งอย่างนี้นี่อ่ะอ่ะอ่ะอย่างนี้น่าจะจบแล้วครับแล้วมันมาเต้นให้เราดูทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ จบยังเฮ้ย <laughs> ไม่จบอ่ะอ้าวสองนิ้วสู้ห้านิ้วสู้ตายค่ะ อ่ะอ่ะ บิดบิด โอ้โห ยกนิ้วให้เลยครับพี่แต่ว่าดีงามระดับโลก <laughs> เป็น
ありがとうございました。
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเลยว่าขอบคุณที่ดูเหรออุ้ยไม่เป็นไรอาหารตาพี่ชอบอ่ะแล้วทีนี้ไงต่อเมื่อกี้เราตอบข้อแรกไปแล้วใช่ไหมข้อแรกคือเต้นใช่ปะข้อสองไอชิบหายข้อสองกลับมากลับมาแต่งตัวใหม่เหรอเฮ้ยไม่ต้องโอเคแล้ว นั่นก็ข้อสามครับ ข้อสามนี่อะไรวะโอ้โหแม่งให้คุณเลือกอ่ะเราจะเลือกจากข้อหนึ่งไป
そ
ชอกกะใช่ไหมงั้นเหรอ
さんおく
โอ้โหอะไรสามอะไรวะ
そんなに使っちゃっていいの？
จะยืมตังค์สามบาทหรือจะอะไรสามที
本当に？ぬいぐる
แปลไม่ออกโว้ยงั้น
そう、部屋の中いっぱい。
งั้นอะไรเฮ้ยกูแปลไม่ออกโอ
ああ、
้
想像しただけです。
โซตูเตปูอะไรของมึงวะ
よーし、
งั้น
後で宝くじ買いに行っちゃう。
อะตุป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 ตุอีกนะ
もし当たったら。
งั้นก็แปลไม่ออกครับเป็นเป็นอันนี้เป็น conver ป่ะแบบให้เราคุยกันโอเคเมื่อกี้ตอบมาแรกเรื่องสอง
うん、
อืม
今からワクワクしちゃう。
อะจุปตะปะกาจุปุตุปิ น่าจะเป็น conver มากกว่าครับเนี่ยนั่งคุยกันเออ
そうだね。
โอเคนะเป็นเกมที่ดูดีนะครับไหมน่ารักที่สุดแต่ว่า
でも、頑張るね。
พยายามเข้านะใช่ไหมกลับมาดูนี้อันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายแล้วอะไรวะอ้าว หน้านี้คืออะไร อะไรวะ
きりに。
อาจจะกีทีบี ปฏิปิติปิกิบี อย่าบอกนะว่านา
何、ご主人様。
อะไรนะ นายท่านเจ้าขา จะทำอะไรหนู
これからって。う
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอ๊ะ
うん、
เอ๊ะแต่เออ
そんなこと全然。
ไม่ข้ามเอ๊ะ
うん。
เอ๊ะโอ้โหแม่งจับแบบว่าปิดบังหน้าอกนี้ผมว่าชัดแล้วแหละครับไม่เอา โอ้เลือกสถานที่ได้ด้วย แม่เจ้าไม่เอาห้องน้ำก็ได้ห้องนอนก็ดีกูกลางแจ้งแล้วกันครับ
私、
ฉัน
頑張るよ。
จะพยายามนะคะ
ご主人様のためだもん。
ให้นายท่านพอใจ อ่าเลือกสามอันแล้วกดโอเค โอ้โหไม่เอาไม่เอาฉากนี้
主人様。
ไม่เราไม่เล่นเรื่องนี้เลิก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 
気持ちよく
<laughs> Day two ไหมล่ะเราไม่ยอมให้พวกนายดูฉากแบบนั้นหรอกเรากลัว channel เราบินเราจะเล่นให้น้องเมดเราน่ารักที่สุดเราจะไม่จับน้องเมดเยไม่ไม่ทำแบบนั้นอะไรเนี่ยวันนี้เราก็มาหาน้องเมดอีกรอบเหรออ่ะแล้วมึงให้เราเลือกถามอีกละอันเริ่มจากข้อแรกเหมือนเดิมครับ น้องเมดสวัสดีค่ะใน
ご主人様、今日はどうするの？
ในท่านเจ้าขาเมื่อวานสนุกกึ่มกึ๋ยมากเลย <laughs> ตอบอะไรอีกเนี่ยแม่งมีสี่ข้อเดิมนี่เราต้องเลือกเหมือนเดิมปะ อันแรกก็เป็นเต้นเหมือนเดิมครับอ๋อมันจะวนอยู่แบบนี้เหรอวะถ้าวนอยู่แบบนี้เกมก็ไม่มีอะไรอ่ะคงจะมีแต่ฉากเย่ดิ อ่ะงั้นเราลองเปลี่ยนเพลงบ้าง เหมือนเดิมปะ อ่ะนางก็น่าจะไปเต้นเหมือนเดิมนะนั่นไงชัดเลยครับนางก็ไปเต้นเหมือนเดิม แต่รอบนี้มีอะไร แสงไฟมันดูวิบวับขึ้นเยอะเลย แต่นางก็น่ารักเหมือนเดิมเลยอะ เย็ดเค โอ้โหกูใจละลายกันตรงนี้แหละ แม่ เอาเป็นว่าเหมือนดูเหมือนเล่น เอ็ม เอ็ม ดี แล้วกันมานั่งดูมิกุเต้นครับฉากเยเราไม่สนใจเราจะข้ามพวกนั้นไปโอ้ น่ารัก อ่า ปรบมือ อย่าปิดหน้าสิน้องเมดพี่อุตส่าห์สร้างหน้าให้น่ารักปิดหน้าทำไมจูโอ้จ้าจ้าจ้า ใครไปสอนเธอเต้นวะนี่คือ maid มันต้องทำแบบนี้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมผมไม่เคยไปคาเฟ่ maid นะแต่เห็นเขาบอกว่าไปคาเฟ่ maid ก็มีอะไรอย่างนี้เหรอ แม่ถ้าจะน่ารักได้ขนาดนี้นี่อยากไปทุกวันเลย โอ้ยคือน่ารักอะแบบแต่ผมก็ต้องแม่งต้องตัดทิ้งแบบไอ้ช่วงฉากเพลงบางก็ไม่กล้าเสี่ยงกลัวมันติดลิขสิทธิ์ก็ต้องตัดคันๆบางก็ต้องขออภัยนะครับมาต่อครับมาแล้วก็เหมือนเดิมเลยเหรอแล้วก็เป็น conver ใช่ไหมเอ้ยนี่เปลี่ยนชุดไหมไม่เปลี่ยนขอโทษอ่าจะเปลี่ยนมันก็ได้ costume เบื่อเบื่อชุดดำแล้วอะ อ่า เปลี่ยนชุดเป็นอะไรดีวะอันนี้คือ ชุดว่ายน้ำบ้าแล้วไม่เอาเฮ้ยชุดนี้สวยเอสแค่น้องเมดกูกับชุดเดรสครับ เออรองเท้าขาวโอเคได้แล้วครับแม่เออาจจะถอดเพื่ออย่างเดียวเลยน้องเมดจะตีตายห่า โอเคครับตามนี้ confirm เปลี่ยนชุดน้องเมดเราเป็นชุดขาวอ๋อ น่ารักที่สุดในโลกโอ้ยตายตายตายกูตายกูตายอันสามนี้เป็น conver อันสี่นี่คือโซเดมาคอมนะครับแม่งเอ้ยมันจะไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วหรอ ลองเข้า conver สักอันหนึ่งแล้วกัน อ่านี่ไงครับ คุยสักเรื่อง นี่เธอเธอเธอใส่ชุดขาวรู้สึกไงบ้างล่ะ
うーんと、
อ่าก็
家庭科かな。
ก็ก็ก็สวยดีนะคะเออกูแปลมั่วก็ได้อ้าจริงป้าน่ารักใส่ชุดอะไรเธอก็สวยเราชอบนะโซเดมาคอมกินตับดีกว่าจริงเหรอคะ
調理、調理実習大好き。
ชอบอย่างนี้หนูก็ดีใจรักที่สุดเลยจุบุจุบุมุมมุม
作れるけど、
จะโซเดมาคอมเหรอ
得意じゃないよ。
หนูไม่ชอบคำคมแต่ชอบอารมณ์ฟาดหน้านะเอาเปล่า
違うよ。
ไม่เอาเหรอ
作るのはそんなに好きじゃないもん。
โธ่ หนูไม่ชอบหนูไม่ถนัดแก้ผ้าแต่ชอบให้มากระแทกล่างไอ้ห่าอะไรของกูเนี่ย
おいしいご飯やお菓子が食べられるから。
ข้าวกลางวันที่เป็นไอติมอุ่นนี่อร่อยดีจังเลยนะคะ อาจจะ
同じ班にね、
วันหลังเนี่ย
とっても料理の上手な子がいるの。
ไม่อยากกินแค่ไอติมขอไส้กรอกดุ้นใหญ่ๆได้ไหมคะ
ほんとほっぺた落ちそう。
อ่ะไส้กรอกเลยเหรอลูกแหมโหดร้ายที่สุดในโลกเลย
うん。
อ่ะเอาไส้กรอกชีสด้วยนะ <laughs> กูก็พูดได้หน่อยห่าเอ้ยอันบนนี่คือเต้นใช่ปะ เฮ้ยเต้นเราไม่เอาแล้วนี่เต้นไปแล้วอะออกไงวะ yes เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีปุ่ม back เหรอลูกเราจะไม่เราไม่เต้นแล้วไงคือห่าเอ้ยเต้นอีกเพลงก็ได้มา ลองเต้นในชุดขาวดูบ้างครับเมื่อกี้เราเต้นในชุดดำเนี่ยลองชุดขาวบ้างนะอาจจะสวยขึ้นโอ้โหเข้าอยู่ได้อยู่ นอนี่เพลงอะไรอุ้ยแต่เดี๋ยวนะกางเกงในกางเกงในมึงหายไปไหน ไอ้กางเกงในหาย <laughs> เอ้ยขอโทษน้องเมธจ๋าพี่จับหนูเปลี่ยนเสื้อนะพี่ลืมให้หนูใส่เกงในเหรอฮ่าเอ้ยอันนี้คงต้องตัดรัวๆเลยครับอันไหนแม่งลงฉากใต้กระโปรงนี่งานเข้าอุ้ยแต่ท่าน่ารักอีกแล้วอ่ะ หูยท่าเขาน่ารักจริงนะเนี่ยเหมือนนั่งดู Love Live School Idol ครับแต่คือผมว่าไอฉากว่าแบมแบมใต้กระโปรงเนี่ยมันก็โผล่มานิดหน่อยใช่ไหมคงไม่มีใครทันเห็นนะครับไม่คงไม่โดนอะไรเนาะ <laughs> อุ้ยแต่น่ารักจังจริงจริงจริงเอ้ยเอ้ยเอ้ยย่าย่า
私のダンス、見てくれてありがとうね。
แม่ ขอบคุณนายท่านมากนะคะที่มานั่งดูหนูหนูเต้นได้ทุกวันเลยแต่อย่างแรกเลยมึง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 เอากางเกงในคืนมาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กางเกงในหายนี่คือรับไม่ได้ที่สุดในโลก
どうだった？
costume ครับ อ่ากางเกงในมึงหายไปได้ไงเนี่ยห่าเอ้ยเอากลับมาเออโอเคครับ เรียบร้อย come back แล้วดีใจดีใจ โอเคลองลองข้ามวันเลยแล้วกันนะครับ ฉากโซเดมาคอมใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเลือกสถานที่เอาห้องน้ำแล้วกันวันนี้ลองไป เยอัดห้องน้ำโอ้ยชุดเขาน่ารักดีจริงๆแต่ว่า แมงเอ๋ย ลง ลงโอ้โหน้องเมดจ๋าพี่ว่า <laughs> พี่ไม่อยากจะถ่ายฉากนี้เท่าไหร่ไงเราก็ข้ามครับเลิกเลิก เอ๋ยน่ารักขนาดนี้มึงเยลงได้ยังไงเนี่ยอย่างนี้มันต้องดูแล take care อย่างดีละไอตัวละครเราแม่งโรคจิตไอ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะไร skip ดิเลิกเลิกแล้วก็วันที่สามแล้วครับผมโอ้โหจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ยหรือแม่งจะเหมือนเดิมเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเราจะลองเล่นประมาณ สองสาม part แล้วกันถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีอะไรเลยนอกจากการมาเต้นโชว์แล้วก็มาคุยแล้วก็ไปเยก็คงจะมีแค่นี้แหละนะครับแต่วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย